สิบ คำถามน่าอายที่ตอบโดยนักวิทยาศาสตร์ ผลจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ บางทีชีวิตของเราเนี่ยก็มีอะไรให้น่าคิดอยู่มากมายเลยทีเดียวนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะมีคำถามในใจ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นคำถามที่ดูน่าอาย แล้วก็อาจจะไม่กล้าไปถามผู้รู้ก็เป็นได้นะคะ คลิปนี้เราเลยนำเสนอ สิบ คำถามที่น่าอาย ที่ตอบโดยนักวิทยาศาสตร์ มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง อันดับสิบ มันโอเคไหม ถ้าจะปัสสาวะลงทะเล แน่นอนว่าหลายคนคงเคยทำ <laughs> ซึ่งคำตอบก็คือไม่เป็นอะไร เพราะองค์ประกอบส่วนมากของน้ำทะเลและปัสสาวะของคนเนี่ยก็คล้ายๆกันแหละ ยกเว้นสิ่งเดียวก็คือสารยูเรียในปัสสาวะ ซึ่งเมื่อไนโตรเจนในสารยูเรียรวมกับน้ำทะเล มันก็จะกลายเป็นสารประกอบที่จริงๆแล้วเป็นประโยชน์ต่อพืชในทะเลนั่นเองค่ะ อันดับเก้า แล้วถ้าปัสสาวะลงสระน้ำล่ะ จะเป็นอะไรไหม ก็หลายคนเคยบอกว่าการฉี่ลงสระน้ำเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดสารเคมีที่เรียกว่าไซยาโนเจนคลอไรด์ ซึ่งจริงๆแล้วก็ผิดค่ะ เพราะมันไม่เกิดปฏิกิริยาที่อย่างว่า และไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องมารยาทของการใช้ของสาธารณะก็อย่าดีกว่านะคะ อันดับแปด ทำไมดื่มกาแฟและปวดอึ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ากาแฟจะไปกระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อช่วงสุดท้ายของลำไส้ใหญ่ ทำให้เราปวดอึในตอนเช้าหลังจากดื่มกาแฟนั่นเองค่ะ อันดับเจ็ด ทำไมคนเราถึงแห้ง มันเกิดจากหลายๆอย่างรวมกัน อาจจะมาจากดื่มเหล้านั่นเอง หนึ่ง ดื่มเหล้าทำให้ฉี่บ่อยเราก็เสียน้ำมาก สอง เหล้าทำให้ผลิตกรดมาที่ท้องมาก ในขณะที่ท้องเราไม่มีอะไรให้ย่อย จึงเกิดอาการเหมือนจะอ้วก สาม การดื่มทำให้หลอดเลือดขยาย และทำให้เราปวดหัวได้ อันดับหก ทำไมผู้ชายถึงมีอาการอวัยวะเพศแข็งในตอนเช้า มันคือปฏิกิริยาของร่างกายของผู้ชายที่สุขภาพดี โดยในหนึ่งคืนไม่เกี่ยวกับว่าชายคนนั้นจะฝันถึงเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น สองถึงสาม ครั้ง โดยร่างกาย โดยร่างกายจะยืดขยายกล้ามเนื้อ คล้ายกับฟองน้ำ บริเวณอวัยวะเพศ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการปัสสาวะรดที่นอน และช่วยให้สมรรถภาพทางเพศชายเป็นปกติสมบูรณ์อีกด้วย ฉะนั้นถ้าน้องชายคึกคักในตอนเช้าก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าใครไม่คึกคักเนี่ยสิ น่าจะคิดมาก เพราะว่าคุณอาจจะใกล้เสื่อมแล้ว อันดับห้า คนเราตายเพราะโรคชราได้จริงหรือ คำตอบคือไม่จริงนะคะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่แก่ชราคือ การที่เซลล์ต่างๆมีอายุมากเกินไป และอ่อนแอมากแล้ว แต่มันไม่สามารถฆ่าชีวิตเรือนร่างนั้นได้ ซึ่งสาเหตุจริงๆก็คือ เวลาที่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าการบาดเจ็บ และเซลล์เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้วต่างหากล่ะ ที่ทำให้คนชราถึงแก่ชีวิต อันดับสี่ ทำไมคนเราชอบไปลูบแผลหรือไปแกะสะเก็ด เรื่องแรกการลูบที่แผล ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันคือการจัดการกับอาการเจ็บปวดจากแผลนั้นตามธรรมชาติ เพราะทันทีที่เราลูบมันเหมือนกับไปกระตุ้นตัวรับสัมผัสอื่นๆ แทนที่สมองจะสั่งการให้เรารู้สึกเจ็บปวดกับแผลนั่นเอง ส่วนเรื่องการแกะสะเก็ดนั้น ผู้เชี่ยวชาญก็บอกอีกว่ามันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราที่จะเลีย แกะ ลูบ เพื่อรักษาแผลของเราเอง อันดับสาม ทำไมอวัยวะเพศที่แข็งตัวของผู้ชายจึงเอียงซ้ายหรือไม่ก็ขวา หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะเกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเส้นเอ็นแล้วก็ความยืดหยุ่นของมันที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคนต่างหากล่ะ อันดับสอง จะเป็นอะไรไหมถ้าเราจะอั้นผายลมหรือตดนั่นแหละค่ะ มันคือกลไกของระบบย่อยอาหารที่พบว่ามีก๊าซอยู่ภายใน แต่ถ้าคุณอยู่ในงานที่ปล่อยไม่ได้ แน่นอนว่าก็ไม่เป็นอะไรอั้นได้ แต่ถ้าทำบ่อยๆก็ไม่ใคร่จะดีนักนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะอั้นมันมาทั้งวัน ทุกอย่างก็จะถูกปล่อยออกมาตอนที่คุณนอนนั่นเองละ อันดับหนึ่ง ทำไมผู้ชายต้องมีหัวนม เพราะว่าทุกๆคนนะคะ เมื่ออยู่ในมดลูกเนี่ย เราจะเริ่มจากการเป็นผู้หญิงก่อน จนกว่าอายุ หกสิบ วันในท้องแม่เท่านั้น ที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะเริ่มทำงาน และเริ่มสร้างอะไรๆที่เป็นเพศชายนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ก็เป็นคำถามที่อายๆนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าใครณที่นี้ก็สงสัยแบบนี้บ้างเอ่ย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป อ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ